มาค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยในเรื่องของประโยคค่ะ เอ เด็กๆ รู้จักประโยคไหมเอ่ย ประโยคคืออะไร ประโยคก็คือข้อความที่เราใช้สื่อสารกันนี่แหละค่ะ ที่เราพูดคุยกันเรียกว่าประโยคค่ะ แต่ว่าประโยคประกอบด้วยอะไรนั้น เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกันค่ะ ประโยค ประโยคคืออะไร เด็กๆอาจจะงงเนาะ ก่อนหน้านี้คุณครูอาจจะสอนแต่เรื่องคำผสมด้วยสระอะ สระอา สระอิ สระอี แต่วันนี้คุณครูมาพูดถึงประโยค เมื่อเด็กๆเรียนรู้คำมาหมดแล้ว ว่าคำ คำแต่ละคำมีความหมายอย่างไร เขียนอย่างไร อ่านอย่างไร เราก็เอาคำหลายๆคำมารวมกันเพื่อให้เป็นประโยคค่ะ คุณครูสรุปความหมายของประโยคมาให้เด็กๆดูกันค่ะ ประโยคก็คือการนำคำมาเรียงกันอย่างเป็นระเบียบและมีเนื้อความบริบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เห็นไหมคะ เมื่อเรารู้จักคำเราก็เอาคำต่างๆมาเรียงกัน แต่ต้องเรียงกันอย่างเป็นระเบียบนะคะ เพื่อให้มีเนื้อความบริบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ประโยคประกอบจึงประกอบไปด้วยสามส่วน สามส่วนนะคะ ไม่ใช่สามคำ ได้แก่ หนึ่ง ประธาน สอง กริยา สาม กรรม แต่เอ๊ะ มันอะไรกันนะ ประธาน อะไรกันนะ กริยา อะไรกันนะ กรรม เด็กๆไม่ต้องตื่นเต้น ใจเย็นๆ ผู้ปกครองไม่ต้องกังวลนะคะ ค่อยๆให้เด็กๆเรียนรู้ไป เดี๋ยวเด็กๆก็ทำได้ค่ะ พอเอาคำมาเรียงกัน เรารู้จักคำ เอาคำมาเรียงกัน ที่เราเรียกกันว่าแต่งประโยคไงคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูมีวิธีท่องจำให้เด็กๆสามารถแต่งประโยคได้ค่ะ มาค่ะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคสามส่วนนี้จะเป็นเทคนิควิธีการจำให้เด็กๆจำและนำไปใช้ว่าเวลาแต่งประโยคต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง เป็นบทร้อยกรองสั้นๆ สนุกนะคะ ถ้าเด็กๆจำได้ เด็กๆจะแต่งประโยคได้เป็นพันๆประโยคเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ฮันแน่ เกิดคำถามในใจเด็กๆแล้ว คุณครูอ่านเร็วจังหนูอ่านไม่ทัน ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้เด็กๆเห็นจุดสีแดงๆของคุณครูไหมคะ คุณครูจะชี้ทีละคำทีละคำ รอบแรกคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน เด็กๆจำคำนะคะ ว่าคำแต่ละคำอ่านว่าอะไร แล้วเดี๋ยวเด็กๆค่อยอ่านตามคุณครูในรอบที่สอง ในรอบที่สามเราจะอ่านพร้อมกันค่ะ รอบนี้ฟังคุณครูและสังเกตคำก่อนนะคะ พร้อมค่ะ ประโยคสามส่วน มีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน ในวงเล็บไม่ต้องอ่านนะคะ วงเล็บไว้ว่าต้องซ้ำประโยคนี้ค่ะ คือประโยคนี้ค่ะ แมวกินปลาประโยคสามส่วน เป็นไงคะ จำได้หรือยัง รอบนี้มาอ่านตามคุณครูค่ะ อ่านตามจุดสีแดงของคุณครูนะคะ คุณครูอ่านรอบแรก เด็กๆอ่านตามรอบที่สองนะคะ ประโยคสามส่วน เด็กๆอ่านตามค่ะ มีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำ คำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน ซ้ำอีกรอบค่ะ แมวกินปลาประโยคสามส่วน ทีนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมนะคะ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน อีกรอบค่ะ พร้อมกันค่ะ ประโยคสามส่วนมีประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถปรบมือประกอบจังหวะไปด้วยได้นะคะ เด็กๆคะ ถ้าเราจำเพลงนี้ได้ เราจำบทกลอนนี้ได้ เราก็จะแต่งประโยคได้ค่ะ หลังจากที่เราได้อ่านบทร้อยกรองประโยคสามส่วนไปแล้วนะคะ เรามาสรุปกันว่าประโยคสามส่วนประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ประธาน ประธานก็คือผู้ผู้กระทำ ผู้กระทำในที่นี้ก็หมายถึง เช่น คน สัตว์ สิ่งของ คนในที่นี้เราอาจจะใส่ชื่อลงไป เช่น ครูเยา แดง ดำ ชาลี มานะ มานี ภูผา ใช่ไหมคะ ใบโบก ใบบัว ช้าง ม้า รถไฟ รถยนต์ จักรยานนะคะ ใส่ลงไปได้หมดเลย ให้เป็นประธาน ให้เป็นผู้กระทำนะคะ ต่อไปในส่วนที่สองก็คือ กริยา กริยาก็คือการกระทำหรืออาการของประธาน เช่น เดินวิ่งกินนอนล้างซักดูเป็นต้น มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่น ยืน ร้องไห้ หัวเราะ อันนี้คือกริยานะคะ ส่วนที่สามก็คือกรรม กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำ ถูกประธานกระทำ กระทำโดยใช้กริยาของประธาน ตัวอย่างเช่น ประธานของคุณครูที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ที่เราท่องจำไปก็คือ แมว ใช่ไหมคะ แมว กริยาของแมวก็คือ กินค่ะ กิน ผู้ที่ถูกแมวกินก็คือปลา นะคะ ก็คือกรรมนั่นเองนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่ก็จะเปลี่ยนเป็นครูยาวกินปลา ชาลีกินปลา มานีกินปลา ภูผากินปลา หรือว่าเราจะแต่งว่าภูผากินข้าว ใบโบกกินอ้อยก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของประโยค เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆฝึกแต่งประโยคกันค่ะ มาค่ะ เรามาฝึกแต่งประโยคกันค่ะ คุณครูมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆลองเห็นอะไรในรูปภาพนี้บ้างคะ รถไฟ เด็กๆใส่ชุดมาสคอต เป็นยีราฟ เป็นหมี เป็นหนู เป็นกระต่าย เป็นเจ้าชายใช่ไหมคะ คุณครูมีประโยคมาให้เด็กๆค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูมีคำว่า รถไฟ เด็กๆ แล้วก็นั่ง ซึ่ง สาม สี่ คำนี้เป็นประโยคที่สมบูรณ์หรือยังคะ เป็นประโยคที่ถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะ เป็นประโยคที่ไม่ถูกต้อง เด็กๆนำคำทั้งหมดมาเรียงใหม่ได้ไหมคะ เริ่มต้นที่คำว่าอะไรดี อ่า เด็กๆ ใช่ไหมคะ เริ่มต้นที่คำว่าเด็กๆ ประธานของประโยคนี้คือเด็กๆ กริยาของเด็กๆ คืออะไรคะ นั่งค่ะ นั่งที่ไหนคะ บนรถไฟค่ะ ประโยคนี้ก็เลยแต่งว่าเอามาเรียงใหม่เป็นเด็กๆนั่งรถไฟนะคะ อันนี้คือภาพที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันค่ะ มาที่ภาพต่อไปนี้เลยนะคะ ภาพนี้ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะ เห็นเด็กผู้หญิง เห็นโรงเรียน หันหน้าเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆดูประโยคนี้ค่ะ ที่คุณครูเอามาให้ เด็กๆเห็นไหมคะ มีคำว่าอะไรบ้าง อ่านพร้อมกันเลยค่ะ ไป โรงเรียน นารี ถ้าจะเรียงใหม่ เด็กๆจะเรียงให้ใครเป็นประธานในประโยคนี้คะ เยี่ยมมากค่ะ นารี ต่อด้วยอะไรคะ กิริยา เขาหันหน้าหรือหันหลังเข้าโรงเรียนคะ หันหน้าเข้าโรงเรียนแสดงว่ากำลังทำไมคะ ไป ไปที่ไหนเอ่ย โรงเรียน เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ อันนี้คือการแต่งประโยคโดยที่คุณครูมีคำมาให้ เดี๋ยวไปลองอีกหนึ่งภาพค่ะ ภาพนี้ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรคะ ใช่ค่ะ เด็กๆเห็นทะเล เห็นพี่น้องสองคนเล่นกันใช่ไหมคะ คุณครูมีประโยคมาให้แบบนี้ค่ะ อ่า คุณครูตั้งชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า แก้วใจ เที่ยว ทะเล แล้วก็ไป เด็กๆแต่งประโยคได้ยังไงคะ จะเริ่มที่คำว่าอะไรก่อนเอ่ย เยี่ยมค่ะ เด็กๆเก่งจังเลย เริ่มที่แก้วใจ เที่ยวไปหรือไปเที่ยวคะ อ่า ไป เที่ยว ทะเล เห็นไหมคะ ประโยคสามส่วนไม่จำเป็นจะต้องมีแค่สามคำ มีสี่คำ ห้าคำก็ได้ แต่จะต้องมีครบทั้งสามส่วนคือประธาน กริยา และก็กรรม เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพต่อไปเลยค่ะ เรามาแต่งประโยคกันต่อเลยนะคะเด็กๆ คุณครูมีภาพนี้มาให้ค่ะ แต่คราวนี้คุณครูไม่มีประโยคมาให้แล้วนะคะ เด็กๆต้องแต่งเองแล้วค่ะ คุณครูจะบอกเทคนิคนะคะ เด็กๆดูรูปภาพนี้เลยค่ะ เห็นอะไรในรูปภาพบ้าง เห็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เห็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงกำลังกินข้าว กินขนม กินนม กินอะไรก็แล้วแต่ เราก็เอามาแต่งเลยค่ะ นึกอะไรไม่ออก ใส่ฉันเลยค่ะ ฉันก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ ชออะนอฉัน ฉัน กิน ข้าว ครบสามส่วนไหมคะ ประธาน กริยา กรรม อ้าว ครบแล้ว ประโยคนี้ถูกต้องค่ะ ลองอีกสักประโยคสิคะ ถ้าไม่เป็นฉันจะเป็นใครดี ฉัน อ้าว ฉันมีน้องนี่ น้อง กิน ขนม ใช่ไหมคะ ครบสามส่วนไหมคะ ประธาน กริยา กรรม ครบนะคะ มีฉัน มีน้อง แล้วก็มีพี่ พี่กินนมนะคะ อันนี้ก็คือประโยคที่ครบสามส่วน มีทั้งประธาน กริยา กรรมนะคะ ประโยคสามส่วน อย่าลืม อย่าลืมอันนี้ท่องให้ขึ้นใจเลยค่ะเด็กๆ ไปดูที่รูปภาพต่อไปกันค่ะ เราจะไปช่วยกันแต่งประโยคต่อเลยนะคะ รูปภาพนี้ค่ะเด็กๆ เห็นอะไรในรูปภาพนี้บ้างคะ ก่อนที่เราจะแต่งเรามองรูปภาพให้ถ้วนทีก่อน มีผู้ชายสองคน คนหนึ่งดูโตกว่า คนหนึ่งดูเด็กกว่าใช่ไหมคะ คนใส่เสื้อสีแดงเนี่ย เราจะสมมุติให้เขาเป็นใครดี ตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ กำลังทำอะไรกันอยู่ทั้งหมดนี้ กำลังดูทีวี หรือดูโทรทัศน์ แต่ถ้าให้เขียนโทรทัศน์ โอ้ยมันยากเกินไปสำหรับป หนึ่ง อย่างเรา ใช้คำว่าทีวีก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราให้ผู้ชายเสื้อสีแดงนี้เป็น พ่อดูทีวีนะคะ เป็นพ่อได้ เป็นใครได้อีกคะ อ่า เป็นชาลี แสดงว่าชาลีต้องเป็นตัวเล็กนี่เลย ชาลีดูทีวีนะคะ เป็นครบสามส่วนไหมคะ ประธานคือพ่อกับชาลี กริยาคือดู กรรมคือทีวี ใช่ไหมคะ เอ แต่งเพิ่มได้อีกไหมคะ อ่า ได้ใช่ไหมคะ เป็นคุณลุง ให้เสื้อสีแดงนี่เป็นลุงเลยค่ะ รออุงอลุง ลุง ดูทีวี ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เราลองจินตนาการใส่จินตนาการลงไปว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมีใครได้บ้างที่เราจะมาใช้แทนในรูปภาพนี้ได้ มีลุง มีพ่อ มีชาลี มีลุงแล้ว เอาใครมาใส่ได้อีกนะ เด็กๆคิดได้เหมือนคุณครูไหมคะ อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ พอ อี พี พี ไม่เอก พี่ พี่ ดู ทีวี เยี่ยมมากเลยค่ะ ตอนนี้เราได้กี่คนคะที่ดูทีวี มีพ่อ ชาลี ลุง และก็พี่ ดูทีวี ใช่ไหมคะ พ่อ ชาลี ลุง แล้วก็พี่เป็นประธานของแต่ละประโยคใช่ไหมคะ ทุกประโยคมีกริยาเหมือนกันคือ ดู ทุกประโยคมีกรรมเหมือนกันคือทีวี เพราะว่าภาพนี้ชัดเจนเลยค่ะว่าทีวีเอาไว้ดูนะคะ ดูทีวี แต่เราจะใส่ให้ใครดูก็ได้ค่ะ ก็จะได้ประโยคที่หลากหลายขึ้นมานะคะ เด็กๆต้องคิดแบบสร้างสรรค์นะคะ ไปดูรูปภาพต่อไปค่ะ เรามาดูที่รูปภาพนี้กันค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะเริ่มแต่งประโยคเนี่ย เรามาสังเกตรูปภาพก่อน ว่าเราเห็นใครในรูปภาพบ้าง เหมือนที่คุณครูบอกในตอนต้นว่า การแต่งประโยคคือให้เรารู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ในภาพเนี่ยเด็กๆ เห็นใครบ้างคะ ชุดสีฟ้าก็คือคุณครูที่นั่งอยู่ที่โต๊ะหันหลังให้กับเรา ก็เป็นใครไม่ได้เลย นอกจากนักเรียนใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยประโยคของเราก็ต้องอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ เพราะว่าอยู่ในห้องมีทั้งครูแล้วก็นักเรียนแล้วก็มีกระดานดำนะคะ ไปอยู่ที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากห้องเรียน เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มแต่งประโยคจากภาพนี้กันค่ะ มาค่ะ ครู ครูกำลังทำอะไรอยู่คะ สอน สอนใครคะ สอนนักเรียน ครบสามส่วนไหมคะ ครูเป็นประธาน กริยาคือคำว่าสอน แล้วก็คำว่านักเรียนเป็นกรรมนะคะ เป็นผู้ที่ถูกกระทำ ถูกกระทำนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียน ฟัง ครู เปลี่ยนแล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนมาเป็นประธานของประโยค เพราะว่านักเรียนกำลังทำไมคะ ฟัง ฟังใครล่ะ ใครที่โดนนักเรียนฟัง ครูนะคะ ครบสามส่วน เดี๋ยวเราไปดูประโยคต่อไปที่เราจะแต่งได้นะคะ นักเรียน อ้าว นักเรียนฟังแล้วนักเรียนกำลังทำอะไรอีก นักเรียน เรียน เรียนอะไรคะ หนังสือนะคะ ก็ครบสามส่วน ประธานก็คือนักเรียน กริยาของนักเรียนตอนนี้คือเรียน อ้าว เรียนอะไรล่ะ เรียนหนังสือค่ะ มาดูอีกประโยคค่ะ ใส่ชื่อให้เด็กผู้หญิงสักคนหนึ่งเลย มานี มานีทำอะไร มานีตอบ ตอบอะไรล่ะ ตอบคำถาม ครูอาจจะถาม มานีก็เป็นคนตอบคำถาม เด็กๆเห็นในสไลด์นี้ไหมคะว่า ประธานของแต่ละประโยคเริ่มมีความแตกต่างกัน อันนี้คือความซับซ้อนและความคิดสร้างสรรค์หรือความช่างคิดของเด็กๆ ที่จะนำคำมาร้อยเรียงให้เป็นประโยคค่ะ ครูสอนนักเรียน นักเรียนฟังครู นักเรียนเรียนหนังสือ มานีตอบคำถาม หรือเราจะตต่อแต่งได้อีกว่า นักเรียนตั้งใจเรียน คุณครูสอนสนุกสนาน ฉันชอบเรียนหนังสือกับคุณครู เราสามารถภาพหนึ่งภาพ เราสามารถสร้างประโยคได้เยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ เราคิดอย่างไร เราก็ค่อยๆเขียนสะกดลงไป ร้อยเรียงให้มันเป็นประโยคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพต่อไปเลยค่ะ รูปภาพนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้คะ ท่าทางเขาสองคนมีความสุขไหมคะ เราใส่จินตนาการเราลงไปเลย เรามีสิทธิ์แต่งนิทานเรื่องนี้แต่งเป็นเรื่องราวได้เลยค่ะ จากประโยคก็สามารถเรียบเรียงเป็นนิทานได้ แต่สำหรับในวันนี้เรามาแต่งประโยคก่อนนะคะ ในคราวหน้าเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆแต่งนิทานให้สนุกกว่าเดิมค่ะ อ่ะ มาดูจากประโยคนี้ ชุดสีส้มเราติ๊กต่างให้เป็นใครได้บ้าง เป็นแม่ เป็นพี่ เป็นป้า เป็นย่า เป็นอา แต่เอ ชุดสีส้มเนี่ยเราให้เป็นพ่อเป็นลุงได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เด็กตัวเล็กเราอาจจะเป็นน้อง เป็นลูก เป็นหลานของเราก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนได้ไหมคะ ไม่น่าจะได้เนาะ เพราะเพื่อนต้องอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เวลาที่แต่งประโยค เด็กๆต้องคำนึงถึงความหมายของคำด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ ประโยคแรกคุณครูแต่งว่า แม่ เลี้ยง น้อง อ่า แม่เลี้ยงน้องนะคะ ก็คือน้องคนนี้แม่เป็นแม่ของเรา น้องก็เป็นน้องของเรา ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ แม่ อุ้ม น้องนะคะ จากเลี้ยงเป็นอุ้มแล้วนะคะ กริยาของแต่ละประโยคไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ครบสามส่วนนะคะ มีทั้งประธาน กริยา และก็กรรมค่ะ ดูต่อไปค่ะ พี่เลี้ยงน้อง เปลี่ยนเป็นพี่ได้นะคะ เป็นพี่เลี้ยงน้องและเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปแล้ว อาจจะเป็นป้า เป็นยาย เป็นน้า เป็นอาก็ได้ สุดท้ายของประโยคนี้ที่ครูแต่งมาก็คือ แม่ รัก ลูก เด็กๆลองดูสิคะว่า สี่ประโยคที่คุณครูแต่งเนี่ยสอดคล้องกับรูปภาพไหมคะ ประโยคที่หนึ่ง แม่เลี้ยงน้อง แม่อุ้มน้อง พี่เลี้ยงน้อง แม่รักลูก เห็นไหมคะ ทุกประโยคของคุณครูสอดคล้องกับรูปภาพค่ะ เวลาเด็กๆไปแต่งประโยค ก็ให้สอดคล้องกับรูปภาพ หรือคำที่กำหนดนะคะ ถ้ามีคำมาให้ เด็กๆก็ต้องใช้คำที่กำหนดแต่งประโยคค่ะ ไปดูที่รูปภาพต่อไปกันนะคะ ภาพนี้ค่ะเด็กๆ เหมือนเดิมค่ะ เราต้องมาดูก่อนว่าเราเห็นอะไรในรูปภาพนี้บ้าง เด็กๆเห็นแปลงผัก เห็นคุณตา เห็นพ่อ เห็นใครเยอะแยะมากมาย เราจินตนาการไปได้เลยค่ะ เราจะสมมุติให้ใครเป็นใคร เราทำได้เลยนะคะเด็กๆ เพราะเราเป็นผู้แต่งประโยค เราอ่านได้ เราเขียนได้ เรารู้จักคำ เราก็นำคำมาเรียงกันให้เป็นประโยค เห็นไหมคะ ภาษาไทยไม่ยาก การอ่านการเขียนหนังสือก็ไม่ยาก เพียงแค่เด็กๆพยายามเท่านั้นเองค่ะ มาดูประโยคที่คุณครูเตรียมมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูเขียนเลยว่า ชาลี เสื้อสีส้มเนี่ยค่ะ คุณครูติ้งต่าง คุณครูสมมุติให้ว่าชื่อว่าชาลีค่ะ ชาลี รดน้ำ เขารดน้ำอะไรอยู่ อ่า ชาลีรดน้ำ ผักค่ะ ชาลีรดน้ำผัก เพราะว่าในแปลงเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ไหมคะ เป็นต้นมะม่วงได้ไหมคะ ไม่ได้ เป็นได้แค่ผักเอง ถ้าเด็กๆจะใส่ว่าผักคะน้าก็ได้นะคะ แต่คุณครูไม่ได้ระบุชื่อผัก คุณครูระบุแค่ผักค่ะ ต่อไปค่ะ มีชาลีแล้ว คุณครูเลยบอกว่าปู่ค่ะ ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้ คุณครูสมมุติให้เป็นคุณปู่ค่ะ คุณปู่ทำอะไรนะ ปลูกค่ะ คุณปู่ปลูก ผักค่ะ คุณปู่ปลูกผัก ครูเขียนว่าปู่ปลูกผัก ก็ยังสอดคล้องอยู่ในรูปภาพนี้นะคะ เดี๋ยวดูคำต่อไปที่คุณครูนำมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ย่าค่ะ แสดงว่าชาลีอยู่กับปู่กับย่าแน่ๆเลย นี่ค่ะ เสื้อตัวนี้ค่ะ เสื้อสีม่วงๆผู้หญิงคนนี้ดูมีอายุหน่อย คุณครูติ๊กต่างให้เป็นคุณย่า ก็เขียนย่าเลยค่ะ ย่า เก็บผัก นะคะ ย่าเก็บผัก เก็บผักไปทำกับข้าวหรือเปล่า เด็กๆก็สามารถตอบไปได้นะคะ อีกประโยคหนึ่งที่คุณครูมาให้เด็กๆดูก็คือ พี่ รดน้ำ ผัก นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ พี่รดน้ำผักนะคะ หรือเด็กๆอาจจะแต่งว่าพวกเราช่วยกันรดน้ำผัก พวกเราช่วยกันปลูกผัก ครอบครัวของชาลีปลูกผัก ย่าเก็บผักไปขายนะคะ แบบนี้ก็ได้เลยค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพ อยากเขียนอะไรก็เขียนไปได้ แต่ต้องคำนึงถึงความถูกต้อง แล้วต้องดูว่าประโยคต้องประกอบด้วยสามส่วน ต้องมีประธาน กริยา กรรม เราท่องไว้ในหัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเรียน ตัวอย่างประโยค และก็เรื่องราวของประโยคที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ทีนี้คุณครูมีแบบฝึกนะคะ ให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเตรียมสมุดของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆแต่งประโยคค่ะ คุณครูกำหนดคำมาให้เด็กๆทั้งหมด แปด ข้อค่ะ เพื่อให้เด็กๆสร้างสรรค์จินตนาการของตัวเอง แต่งประโยคจากคำที่คุณครูกำหนดนะคะ ก่อนหน้านี้เราแต่งประโยคจากภาพใช่ไหมคะ มีรูปภาพให้ คราวนี้คุณครูมีคำให้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆดูทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำว่าข้าวค่ะ ข้าวเป็นอาหาร หลักของคนไทยเลยนะคะ เด็กๆอาจจะแต่งประโยคว่าฉันกินข้าว พ่อทำนาปลูกข้าว แม่ทำกับข้าวให้ฉันกิน พ่อพาไปกินข้าวข้างนอก แม่ไปซื้อข้าวที่ตลาด แบบนี้ก็ได้ แต่งอย่างไรก็ได้ แต่ต้องมีคำว่าข้าว ข้อที่สองนะคะ ปลาค่ะ เด็กๆนำไปแต่งเองนะคะ ข้อที่สาม โรตี ข้อที่สี่ กาแฟ ข้อที่ห้า ลำไย ข้อที่หก มะลิ ข้อที่เจ็ด โลมา ข้อที่แปด ทะเล เด็กๆ คะ เวลาเขียนตัวหนังสือ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนหัวกลมๆตัวโตๆ เขียนด้วยความตั้งใจ และลายมือของเด็กๆ ก็จะสวยงามนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆ ตั้งใจทำงานนะคะ